สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้นะครับก็มาซื้อของที่ลานกระบือนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว แวะกินข้าวนะครับที่เซเว่นนะครับ เพราะว่ามื้อกลางวันผมไม่ได้กินข้าวมานะครับผม ก็ บ่ายแล้วนะบ่ายสองแล้วนะครับ วันนี้กินข้าวสายนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเซเว่นกันนะครับ นี่ครับก็ซื้อของมาเต็มรถนะครับ วันนี้ก็ได้แตงโมมานะครับแล้วก็ฝรั่ง นะครับไอ้นี่มันไอ้นี่ครับใบ เอ่อมะกอกป่า นะครับเอามาให้แม่ทำกับข้าวนะฮะ กระเป๋าครับ โอเควันนี้ก็ได้มีเอ่อมันแก้วมานะครับ ได้กระเทียมมานะครับนี่ครับกระเทียม ได้กระเทียมมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตรงเซเว่นกันนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะนั่งกินข้าวตรงนี้นะครับมุมเดิม ถ้าเขายังมีเก้าอี้ให้อยู่ ก็จะนั่งกินได้นะครับ ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีเก้าอี้ไม่มีที่นั่งให้ก็คงนั่งกินไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้าว จะมีหรือเปล่าโอ้ ของเต็มเลย โอเค ของจ้ะ อ่า ดูนี่ ไข่ลวก โอเค อืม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  อืม สาหร่ายมากินสักห่อหนึ่ง เห็นซองแค่นี้หกบาทเลยนะทุกคนนะ ไม่ซื้อกินบ่อยเพราะว่ามันแพงนะ ถ้าเทียบกับกินข้าวที่บ้านนะแทบไม่ได้หมดเงินขนาดนี้แต่ว่า นานๆได้มากินเนาะทุกคนเนาะนะครับ ก็นานๆได้มากิน สิ่งนี้ว่ะ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ของมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปให้พนักงานนะครับ เวฟนะครับเดี๋ยวผมจะจ่ายด้วย ทู ทูวอลเล็ตนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวเลยดีกว่า ก็กินข้าวเที่ยงตอนบ่ายสองนะครับ โอเคนะครับ แกะไก่นะครับ ไข่มีสองลูกนะครับทุกคน ไข่ลวก ข้าวมันร้อนเลย มาเดี๋ยวเราจะแกะ ตอกไข่ก่อนนะครับ ป๊อกป๊อกป๊อก โอเค ต้องใช้เหลี่ยมโต๊ะเลยนะครับทุกคน จากนั้นใช้ซอสนะครับ แปลกเนาะไอซอสตัวนี้อร่อยสุดนะครับ ซอสที่เขาให้มากับไข่อร่อยมากครับ กินอย่างกับอย่างอื่นไม่อร่อยนะฮะ นี่ครับทุกคน โอ้นะครับ ก็ได้กินข้าวกับไข่เฮ้ยมันแตกเองนะครับมันแตกเอง นี่ทุกคนมันแตกเองนะครับ โจโท เฮ้ยมันไหลเป็นลาวาเลยครับ โอ้โหเยิ้มๆเลยทุกคน อ่าเฮ้ยมันแตกเองอะนะครับ โอเค มาครับกินข้าวดีกว่านะครับ เปล่ากัน อืม
ไม่เกี่ยวเพราะว่าอย่างประเทศพวกนี้ใช้พรบอย่างเดียว เดี๋ยวมีอะไร
ก็ไม่ได้กินตั้งแต่ ตั้งแต่ไปตามลิเกนะนะครับ
เราก็นับไปที่แปดห้าเก้าสิบหนึ่งร้อยอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรไหมอย่าเพิ่งปิด เอาแบงค์ มันเป็นหลายอย่างเลย
โอเคครับข้าวกล้องอร่อยนะครับ ข้าวกล้องนี่คือสุดยอดแล้ว ข้าวกล้องตัวนี้ ผมว่าอร่อยกว่าข้าวข้าวนะ ข้าวหอมผมไม่ค่อยชอบกินนะครับ อืม
ต่อยไม่เคยเหลือเลยก็ไม่ท้าไม่เคย เอาตังค์ลูกค้าที่บอกของก็ดีของ
ร้อนนะครับข้าวร้อน
ไหวนะไม่ต่อย
อืม อืม โอเค อืม กินสไลด์หน่อย ปึ๊บ วันนี้ยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับเพราะว่า เรามาซื้อของที่ลานกระบือนะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปทำช่วงเย็นก็ได้นะ อืม ใกล้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไข่นะครับ ไข่ที่ต้มไว้เมื่อเช้าเนี่ยเอาไว้กินช่วงเย็นนะครับ มาครับเราก็เปิดถ้วยที่สอง ถ้าเราซื้อกินอย่างนี้ทุกมื้อนะครับมันหมดเงินเยอะนะ นะครับกินที่บ้านนะประหยัดนะครับ ก็เลย นี่ เขาเรียกว่าเจาะไข่แดงนะฮะ อืม
ได้สามใบ
ราดลงไปนะครับ
พ่อพ่อร้านใบ เออได้สามใบต้องไปเอาเลข
โอเคเรามานั่งกินกันนะครับ นานๆผมจะได้ออกมานะครับ เพราะว่า ถ้าเราได้มากินนั่งนั่งกินข้าวเซเว่นคือเราเดินทางนะ แต่อันนี้คือไม่ได้เดินทางแต่ว่าผมมาซื้อ มาซื้อของในตลาดเดี๋ยวแวะมา
ถ้าไปเส้นของเวลาไปซ้าย ถ้าไปทางนี้ก็ จะสว่าง มันจะมีผู้ยืนยัน หน้าเทโก้
ก็ <coughs> โอเคครับก็ทีนี้ก็อิ่มแล้วครับเดี๋ยวจะเก็บอันนี้ไปทิ้งแล้วก็เดี๋ยว ไปบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีมินิไปซื้อไข่ นะครับไปซื้อไข่นะครับแล้วก็จากนั้น แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขี่รถไปซื้อของนิดนึงแล้วก็กลับที่บ้านนะครับ ก็จะได้ไปทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี นะครับ อ่ะเดี๋ยวไป เอฟ ซี กันอ่าไปบิ๊กซีกัน ไปครับเดี๋ยวเราไปบิ๊กซีนะครับ ถ้าเราออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็จะเสียเวลานะครับแต่ว่า เออเออ แต่ว่าเราก็ได้ของที่เราต้องการนะครับ อันนี้ยาว นี่ไงไข่อยู่นี่ เอ่อ น่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เขาบอกอะไร สี่สิบสี่บาทต่อแพ็ค จริงหรือ อันนี้มัน อ๋อนี่เบอร์เบอร์สอง อันนี้ ยี่สิบแปด โอเคนะครับเอาอันนี้ไป ไปสองแพ็คนะครับ ไข่เราไม่เอาไปเยอะนะครับกลัวเสีย เขาบอกว่าควรบริโภคก่อนวันที่สี่ มกราคมหกแปดก็คือปีหน้า ถ้าผมกินวันละสองก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ ที่บ้านเหลืออีกสองฟองก็เป็นเจ็ดก็หนึ่งอาทิตย์ก็พอดีแหละครับ โอเค ได้ละ อืม ครับก็เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะ กลับที่บ้านเนาะนะครับจะได้ไปทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สด พูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ